หมูเชื่อ channel สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการเล่าขานตำนานเครื่องรางของขลังไทย รวมไปถึงเรื่องราวแปลกประหลาดมหัศจรรย์ลึกลับ อันลึกต่างๆ และสำหรับในคลิปนี้ทางช่องของเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับผม ตำนานผีกะ ผีกะหรือว่าผีกะ เป็นผีพื้นบ้านทางภาคเหนือ จะมีลักษณะคล้ายผีปอบของทางภาคอีสาน กล่าวก็คือเป็นผีที่ชอบเข้าสิงสู่ผู้คน และชอบกินของสดของคาวต่างๆ ว่ากันว่าพวกที่เลี้ยงผีกะนั้น จะเป็นคนที่มีวิชาอาคมเล่นคุณเล่นของ ผีกะนั้นจะถูกเลี้ยงเอาไว้ในหม้อดิน โดยจะมีผ้ายันสีขาวปิดปากหม้อเอาไว้ และจะถูกจัดวางไว้บนเพดานบ้านเป็นอย่างดี ผู้ที่เป็นเจ้าของหรือว่าเป็นผู้เลี้ยงนั้นจะทำการเซ่นผีกะด้วยไข่ดิบวันละฟอง กล่าวกันว่าพวกที่นำผีกะมาเผยแพร่แต่แรกเริ่มนั้น มักจะเป็นพวกที่เล่นลิเกหรือว่าเป็นนักดนตรี จะมีการแสดงที่เรียกกันว่าผีกะพระนาง ผีกะชนิดนี้จะมีลักษณะคล้ายวอกหรือค่างตัวเล็กๆสองตัว และมักจะนั่งอยู่บนบ่าของผู้เลี้ยงอยู่เสมอ ผีกะชนิดนี้จะมีคุณประโยชน์ก็ตรงที่ไม่ว่าผู้เลี้ยงนั้นจะหน้าตาขี้เหร่สักแค่ไหน พอตกถึงเวลากลางคืน ก็ให้ผีกะนี้เลียหน้าเสียก่อน ก่อนออกทำการแสดง ว่ากันว่ายิ่งเวลาดึกเท่าไหร่ คนผู้นั้นก็จะยิ่งงดงามขึ้นเรื่อยๆ ผีกะนั้นมีทั้งคุณและก็โทษ หากใครเลี้ยงไม่ดีปล่อยให้ผีกะอดๆอยากๆ ผีกะก็จะทำให้ผู้ที่เป็นเจ้าของนั้นกลายสภาพเป็น กึ่งคนกึ่งภูตผีไป ชอบสิงสู่ชาวบ้านเพื่อกินตับไตไส้พุงผู้คน ผีกะนั้นตามตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมา มีอยู่ด้วยกันหลายชนิด นอกเหนือไปจากผีกะพระนาง ที่ทางช่องได้กล่าวไปแล้วนั้น อาทิเช่น ผีกะดง ผีกะอาคม ผีกะตระกูล ผีกะตายโหง และนกเขาผีกะ เอาไว้ในคลิปหน้าทางช่องหมงจ้า channel จะมานำเสนอรายละเอียดของผีกะชนิดต่างๆ มาให้ท่านผู้ชม ได้รับชมและรับฟังกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกการติดตามรับชมและสวัสดีครับผม